สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับต้นอ้อย Channel นะคะ วันนี้น้องอ้อยก็พาพี่ๆนะคะมาอยู่ที่สวนหลังบ้านนะคะ น้องอ้อยก็จะมากินส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ หลังจากที่น้องอ้อยนะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาที่ค่อนข้างจะนาน
No.
สองอาทิตย์สามอาทิตย์น่าจะได้นะคะ เพราะว่าแบบน้องอ้อยติดเรียนแล้วก็ติดงานด้วยนะคะเลยไม่ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปลงเลย
Okay.
ก็เลยวันนี้ว่าไม่ได้ออกไปไหนด้วยค่ะ ก็คืออันนี้คือน้องอ้อยนะคะ กลับมาจากที่ทำงานนะคะ ในเสาร์อาทิตย์ก็เรียนมีเรียนด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะยังแบบไม่ค่อยมีคลิปที่แบบต้องไปสายลุยหรือว่าประจนภัยออกมานะคะ จะมีแบบคลิปคลิปกินอยู่บ้าน <laughs> อยู่หลังบ้านแบบนี้นะคะ โอเคเราไปเริ่มกินกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้น้องอ้อยนะคะก็ตำส้มตำนะคะ เป็นตำปูปลาร้านะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีไก่ทอดด้วย กินกันเลย ใช้มือนะคะ ใช้มืออร่อยสุด คำนี้ให้กับพี่ๆเลย นี่ แต่หนูคิดว่าตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเกี่ยวกับแบบไปประจนภัยนะคะ แต่ว่าถ้าปิดเทอมหรือว่ามีเวลาว่างแล้วก็จะต้องมีคลิปประจนภัยออกมาแน่นอนค่ะ กินกันเลยอืมกินผักด้วย อีกทีหนึ่งอร่อยมาก อร่อยมากค่ะทุกคนอืมบรรยากาศดีเลยอืมคำโตๆค่ะ อ่า น้องอ้อยก็ จะมาเล่าประวัติของตัวเองคร่าวๆให้ฟังด้วยเช่นกันนะคะ ก็ น้องอ้อยนะคะ เป็น เป็นลูกครึ่งนะคะ เป็นลูกครึ่งสาว อ่า ไทยใหญ่กะเหรี่ยงนะคะ พ่อเป็นคนไทยใหญ่ แม่เป็นกะเหรี่ยงขาวนะคะ น้องอ้อยตอนนี้ก็ อายุ สิบเก้า ปีนะคะ ย่าง ยี่สิบ ปีนี้นะคะ ตอนนี้ก็ กำลังศึกษาอยู่ วิทยา วิทยาลัย <laughs> วิทยาลัย อ่า อ่า ชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็เป็นวิทยาลัยใกล้บ้านนะคะ ก็ไม่ได้ไปไหนไกล เพราะว่า อยากเรียนใกล้ๆ อยากอยู่ใกล้ๆพ่อแม่ด้วยแหละค่ะ แล้วก็ ก็มีงานอยู่ที่ในหมู่บ้านตัวเองด้วย ก็คือเป็น ครูพี่เลี้ยงเด็กอนุบาลนะคะ จันทร์ถึงศุกร์คือ ไปทำงานนะคะ ไปทำงานส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ เรียนนะคะ น้องอ้อยไม่ได้เรียนในโรงเรียนเหมือนเพื่อนๆนะคะ เพราะว่า พ่อแม่ของ น้องอ้อยอ่ะ ไม่ ไม่สามารถส่งเรียนได้นะคะ ไม่มีเงินส่งเรียน ก็เลยเรียนจบมสามปุ๊บ ตอนแรกอ่ะ จะไม่มีเงินส่งเรียนตั้งแต่จะขึ้นมหนึ่งแล้ว แต่ว่าคุณครู คุณครูที่เขาสอนหนูมาเนี่ย เขาก็เลยเอาหนูไปฝากไว้ที่โรงเรียน โรงเรียนหนึ่ง ถ้าถามว่า อ่า ไม่ชิงทุนอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ปะ น้องอ้อยไม่ใช่เด็กที่เรียนเก่งนะคะ พูดตรงๆเลย ไม่ใช่เด็กที่เรียนเก่งในด้านแบบ อันนี้ค่ะ ก็คือไม่ ไม่ เรียนไม่ค่อยเก่งแต่ก็ ไม่ใช่เด็กที่แบบไม่ ไม่อยากจะเรียนนะคะ แต่ว่าน้องอ้อยจะถนัดด้านฝีมือมากกว่า เป็นเราเราถนัดในด้าน การงานอาชีพอะไรพวกนี้ค่ะ การงานอาชีพแล้ว พวกงานฝีมือพวกงาน อะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าจะให้ชิงทุนเหมือนเด็กคนอื่นก็ก็ทำไม่ได้ ก็พอจบมสามมาแม่ก็พ่อแม่ก็ไม่ได้มีเงินส่งเรียนนะคะ ก็เลย ส่งน้องอ้อยไปเรียนกศน พอเรียนกศน จบ ก็อายุก็สิบแปด อายุสิบแปดปุ๊บก็มีงานทำเพราะว่า คุณครูที่โรงเรียน คุณครูที่โรงเรียนเก่าเนี่ยมันพอดีว่า ครูขาดพอดีแล้วหนูอ่ะ เพิ่งเข้าไปเรียนปีหนึ่งใหม่ๆก็คือเรียนสาย เรียนเอกปฐมวัยแล้วก็ครูเขาก็เลยว่าเออ ที่โรงเรียนมันขาด มันขาดคนมาดูช่วยอะไรอย่างนี้ก็เลยให้ไปช่วยสอนให้ไปช่วยดูเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลยได้ทำงาน เรียนต่อ วิไล วิไลชุมชน ก็ในตัวอำเภอค่ะ ก็ไม่ได้ไกลจากบ้าน ก็ไปเรียนได้แล้วก็ค่าเทอมก็ ไม่แพงด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเรียนได้ เรียนไปก่อนอะไรอย่างนี้ หนูก็พยายามหาอาชีพเสริมหลายๆอย่าง ความสามารถพิเศษ ของน้องอ้อยนะคะน้องอ้อยก็ สามารถร้องเพลงได้ ร้องเพลงเนี่ย ร้องเพลงนี่ได้จะทุกแนวนะคะแต่ว่าเพลงที่ตัวเองแบบแนวที่ตัวเองถนัดที่สุดก็ ก็คือเพลงอ่าแนวลูกทุ่งนะคะ แล้วก็ วัฒนธรรมต่างๆวัฒนธรรมต่างๆนี่น้องอ้อยก็ ทำได้แทบจะทุกอย่างนะคะ วัฒนธรรมในหมู่บ้านของเรา งานฝีมืออะไรพวกนี้ค่ะทำได้หมดเลยค่ะแล้วก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเรา ฟ้อนหรือว่ารำต่างๆ แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นนักร้อง ประจำ นักร้องประจำวงอ่า อะไรนะ สละสดสสละ <laughs> ประจำวงสล้อซอซึงของหมู่บ้านด้วยค่ะ กะละมา อย่างมาตั้งไหน
อีอายเปิ้นนั่นน่ะปลายก้นเนี่ยมาหันก้นน่ะ
อืม น้องอ้อยเป็นคนที่ เป็นคนที่ไม่หยิ่งนะคะ <laughs> เพราะว่า วิยุงเยอะ ยุงเริ่มมาแล้วนะคะ มีอะไรอีกที่หนูยังไม่ได้บอก งานฝีมือ ส่วนมากแล้วทำได้หมดนะคะ ที่เคยทำมา แต่ว่า ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปออกงานที่ไหน เพราะว่า สถานการณ์โควิดมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีงานอะไรเหมือน เหมือนปีที่ผ่านๆมา อย่างน้อยปี ปี ปีก่อนก็ยังแบบมี มีออกงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบปีนี้ แทบจะไม่ได้ไปไหนเลย คือแบบโคตร โคตรคิดถึง โคตรคิดถึงแบบ ถ้าเป็นพูดถึงสมัยก่อน น้องอ้อก็ลำบากมากนะคะ แต่ว่า ความลำบากของเราใน ในวันก่อน มันทำให้เราเข้มแข็งจน จนถึงทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าวันวันหนึ่งอ่ะน้องอ้อยจะกลับมาลำบากอีก น้องอ้อยก็ไม่ได้กลัวเลยนะคะ กินอร่อยมาก ป้อนให้พี่ๆ เราจะกินคำโตๆนะคะ ปิดท้าย อืม ปิดท้าย ตามด้วยไก่ ปิดท้ายอีกรอบนึง <laughs> อืม เอากินส้มตำ เราลืมซดน้ำ อืม สุดยอด คำโตมาก คำนี้ หนูกินไปเหมือนมันไม่ลดลงเลยอ่ะ <laughs> อร่อย อ่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ น้องอ้อยก็อิ่มอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ ก่อนก่อนที่คลิปจะจบอ่ะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะ จะจะได้แบบเข้ามาดูเป็นคนแรกอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้น้องอ้อยนะคะ ก็ขอฝากช่องน้อยๆ ต้นอ้อย Channel นะคะ ฝากให้พี่ๆแชร์กันนะคะ เพราะว่า คนติดตามหนูเพิ่งร้อยร้อยสิบสามคนเองนะคะ ฝากพี่ๆแบบกด กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องอ้อยด้วยนะคะ วันนี้ก็น้องอ้อยก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย